คนที่ชนะตลาดคือคนที่ชนะใจตัวเอง อุ้ยไหวกราฟทองไหวกำลังฟ้า ลงมาอีกแล้วบัดที่นี่อ้าวบัดที่นี่ฟ้าวปิดได้นี่ค่ะมันหลุด M5 นี่ลงต่อดินี่ โอเค ปิดแล้ว ฟ้ามาก เอาปิดแล้วมันเด้งขึ้น โอ้ยกราฟนี่มีแต่สั่งคักเนาะว่าสิได้กำไรหลายๆ ก็เลยได้กำไรหน่อยซ้ำฟังนะ ในการเทรดศัตรูที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่ตลาด แต่เป็นใจคุณเอง ตลาดมันก็วิ่งของมันทุกวัน แต่คนแพ้คือคนที่แพ้ใจตัวเอง กลัวแล้วปิด โลภแล้วเปิดเพิ่ม จบเกมก่อนกำไรจะมาถึง เหมือนคุณกินบุฟเฟ่ต์นั่นแหละ ใจก็อยากเอามาเพิ่มเอามาเพิ่ม พอเอามาเยอะกินไม่หมด ก็โดนปรับซะงั้น นักเทรดที่แท้จริงคือคนที่ควบคุมใจได้ ใจนิ่งเมื่อกราฟวิ่ง ใจเย็นเมื่อกราฟทองผันผวน เพราะถ้าคุณควบคุมใจได้ คุณก็จะสามารถคุมพอร์ตได้ คนที่ชนะตลาดไม่ใช่คนที่รู้ทุกสูตร แต่คือคนที่ชนะใจตัวเองก่อน